สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสว่างชาแนลมื้อนี้บ้านสว่างชาแนลพาพี่พาน้องมาชมควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแก่ตลาดชมภูบุตรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมื้อนี้ก็ตรงกับเสาร์วันเสาร์ที่สิบเอ็ด พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกเนาะพี่น้องเนาะเป็นเสาร์ที่อากาศสดชื่นสดใสอากาศเย็นสบายกำลังเย็นพี่น้องกำลังเย็นสบายแต่ว่าบ่ถึงกับหนาวเนาะพี่น้องเนาะช่วงหน้าหนาวอยู่ก็จริงแต่ว่ายังบ่ทันหนาวพี่น้องเป็นบรรยากาศที่น่าเลาะน่าชมเนาะพี่น้องเนาะเป็นตามาชมอยู่ตลาดคึกคักเด้พี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศที่ตลาดคึกคักแห้งพี่น้องอ่ะนี่บ้านสมหวังชาแนลสิพาพี่พาน้องออกชมไปไล่โตไปชมรายละเอียดเนาะพี่น้องเนาะรายละเอียดที่บ้านสมหวังชาแนลทายถ้ำอาจจะบ่ละเอียดปานใดกะเวลาพี่น้องอยากซื้องัวซื้อควายเขาคอกเขาฟาร์มกะโทรมานะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมเอาเนาะพี่น้องเนาะกะ ก่อนอื่นบ้านสมหวังชาแนลก็ฝากพี่ฝากน้องซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำแน่พี่น้องเนาะกะ มื้อนี้ ส่งสารส่งข่าวดีให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงงัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจอยู่บ้านเนาะว่าเมื่อคืนนี้รัฐบาลเพิ่นประกาศโดยนายกรัฐมนตรีเลยพี่น้องประกาศข่าวดีให้พ่อพี่น้องได้รับทราบว่า เพิ่นอนุมัติแล้วพี่น้องเงิน หนึ่งหมื่น บาทที่รอคอยกันมาพี่น้องเนาะตั้งแต่สิบหกปีขึ้นไปอายุสิบหกปีขึ้นไปได้รับสิทธิ์ แต่ว่าบ่เบิดสุคนพี่น้องเงินคนที่มีเงินเดือนต่ำกว่า เจ็ดหมื่น บาทลงมาพี่น้องมีเงินฝากบ่ถึง ห้าแสน บาทผมว่านี่เกษตรกร ผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลเฮาเกือบทุกคนละพี่น้องสิได้รับสิทธิ์นี้เนาะพี่น้องเนาะดีใจนำพี่น้องเนาะเพิ่นก็สิเริ่มให้ใช้ตั้งแต่พฤษภาคมเป็นต้นไปพี่น้องพฤษภาหกเจ็ดพี่น้องปีหน้าส่วนการซื้อการ อ่าอย่างต่างๆรายละเอียดเพิ่นแจ้งแล้วพี่น้องซื้อขายภายในอำเภอกับของพี่น้องบ่ได้ไปไกลภายในอำเภอกับของแล้วพี่น้องเนาะก็ ดีใจนำพี่น้ำน้องเนาะพี่น้องเนาะ อ่า อ่ะไปสิพาไปเบิ่งความงามของหอยแหกพี่น้องมาดิ เงิน หนึ่งหมื่น บาทเพิ่นสิเข้าเป๋าตังค์เด้พี่น้องเข้าเป๋าตังค์บ่ได้เข้าอ่าบัญชีเข้าเป๋าตังค์ของแต่ละคนอ่าพี่น้อง อ่ะ การซื้อการขายให้ซื้อเครื่องอุปโภคบริโภคเพิ่นว่าบ่ให้ซื้อของฟุ่มเฟือยพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งควายงามน้ำหอยแหกสวัสดีครับหอยแหกหัวตาเห็นหน้าเห็นตา นอนหัวตาตื่นว่าซั่น <laughs> สายนอกพี่น้องควายสายนอกพี่น้องควายแม่พันธุ์ของหอยแหกได้มาเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้อง สายมูลาเนาะสายมูลาสายนอกพี่น้องโตโตสีสันเบิ่งเอาพี่น้องนี่แหละสีสันควายสายนี่เป็นจังซี่พี่น้อง จะสีออกดำๆพี่น้องเบิ่งหางเพิ่นแข้งเพิ่นขาเพิ่นพี่น้อง สูงเกือบร้อย สูงร้อยเท่าไหร่หอยแหก ร้อยสี่สิบเลยพี่น้องร้อยสี่สิบพูดอะสูงร้อยสี่สิบพี่น้องแม่พันธุ์ท้องบ่นี่
แยกลูกครับ
อ๋อแยกลูกมาแล้วแยกลูกมาแล้วพี่น้องแยกลูกมาเปิดเท่าไหร่บาทนี่
เปิดไว้สี่หมื่น
สี่สิบห้าดิพี่น้องควายตัวนี้แม่พันธุ์สายนอกนี่พี่น้องสี่สิบห้าเขาเอิ้นสายนอกสี่สิบห้าเพิ่นเปิดไว้โอ้ยราคาพี่น้องพอต่อรองของเพิ่น เบิ่งพี่น้อง ควายตัวนี้พี่น้องพูดอะ อ่ะขออนุญาตเบอร์โทรหอยแฮก
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่แปดห้า
สี่หนึ่งห้า
สี่แปดห้า
โอ้สี่แปดห้า
สี่เก้าเจ็ดศูนย์
สี่เก้าเจ็ดศูนย์เอาไหมเอาไหมหอยแฮก
ศูนย์หกสอง
ศูนย์หกสอง
สี่แปดห้า
สี่แปดห้า
สี่เก้าเจ็ดศูนย์
สี่เก้าเจ็ดศูนย์ห้อยแฮกบ้านร่องน้ำคุณตะการพืชผลบนราชธานีเพิ่นได้แม่พันสายนอกมาฝากพี่ตอนน้องในราคาเบาๆพี่น้องต่อรองได้อีกสี่สิบห้าเนาะเพิ่นเปิดไว้เอ้ามันหมาเด้อห้อยแฮกขอบคุณหลายๆครับผม อย่างต่อพี่น้องมาเบิง อุ้ยพี่น้องตัวนี้คือมาปวดพี่น้องสีสันตนโต มาคืองามแท้ เพิ่นกำลังคุยกันอยู่พี่น้องมาเบิง สายพอพันธุ์ทั้งสองตัวพี่น้องมาขออนุญาตเพิ่น ห้อยตุ้ยเพิ่นได้มาขออนุญาต อันมาคือโพดแต่จูงอยู่สองตัวมาคือคือกันแท้งามทั้งสองตัวพี่น้องบุ้ยรอรอทั้งสองตัวเบิงแข้งขาเบิงตนโตบักพร้าวเพิ่นพี่น้องอ่องข้อชัดเจนตาแต้มแต้มจำอัตลักษณ์ควายไทยได้เลยพี่น้องสายใดตัวนี้ ลูกเก่าเจริญพี่น้องห้อยตุ้ยเพิ่นได้มาบุ้ยเก่าเจริญสีสันตนโตมาโพดพี่น้อง พ่อข้อพ่อค่ายอย่างเดียวพี่น้องพ่อคุ้มฝูงอย่างเดียวตัวนี้งามตนโตดีดีพี่น้อง เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องเครื่องเพิ่นขาเพิ่น ดีเบิดพี่น้องสายเก่าเจริญเพิ่นมาพี่น้องบุ้ย สุดยอดสุดยอดพอพันพี่น้องสูงเท่าไหร่ฮึ ร้อยสามสิบบวกเนาะเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องหน้าหมอท่องอัตลักษณ์ควายไทยได้เลย วงเขาดีเปิดเท่าไหร่ตัวนี้ หกสิบห้าเนาะหกสิบห้าเพิ่นเปิดไว้พี่น้องราคาพอพันนี่พี่น้องราคาพอพันสุดยอดสุดยอดควายงามพี่น้องเบิ่งเอางามอีหลีสีสันเพิ่นเลี้ยงจังได๋มาโพดแท้พี่น้องหกสิบห้าได้เพิ่นเปิดไว้ อ่ามาเบิ่งอีกสายหนึ่งสายใดนี่ <laughs> สายใดตัวนี้
ตัวนี้เป็นลูกบุญทวีของเซียนหนิง
โอ้บุญทวีบุญทวีพี่น้องอ่อนซ่อนเขาเพิ่นพี่น้องเบิ่งควายโตทอกันแต่ว่าเขาตัวนี้พี่น้องบุ้ย มาเบิ่งเขาเพิ่นพี่น้องนี่อัตลักษณ์เป็นควายไทยเขาใหญ่เขายาวหน้าตาตนโตดีพี่น้องแข้งขา สูงสูสีกันเนาะ ร้อยสามสิบบวกคือกันความสูงเพิ่นพี่น้องสูงอีหลี น้อยๆอยู่ที่พี่น้องแต่ว่าตนโตดีงามดีรอดีเปิดเท่าใดตัวนี้บัดนี้
แสนสองครับ
สิบสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบ้ยพี่น้อง พอพันอนาคตอย่างเดียวเลยพี่น้องเบิ่งเขาเพิ่น นี่เขาเพิ่นนี่สุดยอด สุดยอดอีหลีเบิ่งเทียบเทียบกันกับตัวนั้นเนาะเขาตัวนี้เด่นกว่างามกว่าพี่น้องสิบสองเพิ่นเปิดไว้พี่น้องเบ้ย งามงามงามพี่น้องมาเบิ่งควายงามควายรอเพิ่นได้มามื้อนี้พี่น้องเบิ่งเอา เบิ่งรายละเอียดเอา มือแสนสองหมื่นเนี่ยพี่น้องเพิ่นเปิดไว้ตัวนั้นแปดสิบห้าเพิ่นเปิดไว้ในราคาพอพันพี่น้องอ่ะขออนุญาตเบอร์โทรบัดนี้
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่งหนึ่ง
ห้าสามสาม
ห้าสามสาม
สามหกสอง
สามหกสอง ห้อย
ห้อยตุ้ย
ตุ้ยร้อยร้อยเอ็ดเด้เนาะ ห้อยตุ้ยร้อยเอ็ดเพิ่นใดมาฝากพี่ตอนน้อง พอพันอย่างเดียวเพิ่นใดมามีนี่พี่น้องรอรอ อุ้ยรอทั้งสองตัวพี่น้องตัวนี้ราคา แปดสิบห้าตัวนี้ราคา สิบสองพี่น้องอุ้ย รอรอเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม สุดยอดสุดยอดพี่น้องเบิ่งควายรอควายงามเพิ่น อย่างต่อพี่น้อง ขออนุญาตครับตัวนี้แม่ลูกกันอยู่บ่ หรือมาคนละอันนี้ มันแม่ลูกบ่
ตัวนี้น้องมันครับ
โอ้น้องเอื้อยครับน้อง
แยกแกมน้อง
สีจังไหนมาโพดพี่น้องสีอุ้ยพี่น้องสีสัน ต้นโตเพิ่นอันขั้นขนแนวนี้เพิ่นว่าควายอยู่กับน้ำเด้เพิ่นว่า
ครับ
อยู่ไสเพิ่นมาจากไส
เมืองพ้นครับ
โอ้เมืองพ้นขอนแก่นป้าเพิ่นมาจากขอนแก่นพี่น้องเมืองพ้นขอนแก่นแม่สาวหน่อยหน้าตา เขาเอิ้นว่าหน้าสวยพี่น้องเบิ่งหน้าสวย สูงร้อยยี่สิบกว่าเนาะ ร้อยยี่สิบห้าบวกพี่น้องความสูงเพิ่นเบิ่งเครื่องเพิ่นหางเพิ่นพี่น้องแข้งขาเพิ่น แม่สาวน้อยตัวนี้เปิดเท่าใด
สองหมื่นแปดครับ
ยี่สิบแปดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องต่อรองได้เด้นี่เพิ่นห้องซื่อๆเด้พี่น้องเพิ่นเปิดไว้ซื่อๆยี่สิบแปดต่อรองได้หลายความเพิ่นว่าเบิ่งหน้าตาเพิ่นพี่น้องเขาเอิ้นว่าควายหน้าสวยพี่น้องว่าหน้าสวยยี่สิบแปดเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
ครับสองหมื่นแปด ต่อรองได้ครับ
งามดี สนใจบ่ <laughs> งามเนาะงามของเพิ่นเด้นี่
ไปเลี้ยงได้ครับกล้วยบ้านเขา
เออควายเลี้ยงควายเลี้ยงสายเลี้ยงงามๆตัวนี้ยี่สิบแปดเพิ่นว่าแต่ว่าเพิ่นห้องไว้ซื่อๆเด้
ครับต่อได้ครับห้องอยู่ที่ครับ
เพิ่นห้องไว้ซื่อๆเปิดไว้ซื่อๆท้องเจ็ดเดือนแล้วอุ้ยท้องเจ็ดเดือน
ตัวนี้ท้องเจ็ดเดือนแล้วครับ พี่สาวมัน
ใส่พอได้ไว้ตัวนี้
กล้วยท้องแรกครับ
ตัวนี้ใส่พอได้ไว้หรือท้องบ้านๆเฮาโอ้ใส่เบิ่มไว้ปาดต้นโตยาวพี่น้องท้องเจ็ดเดือนแม่บักใหญ่พี่น้องเพิ่นมาจากเมืองพ้นขอนแก่นแข้งขาดีพี่น้องบักพร้าวกว้างควายตัวนี้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอา
เบิ่มครับ ครับ
อุ้ยสุดยอดสุดยอดพี่น้องควายตัวนี้เบิ่ง ต้นโตแข้งขา ยี่สิบเท่าใดก็เปิดไว้นี่
ได้ครับ
โอ้เปิดไว้เท่าใดก็
หกหมื่นเจ็ดครับ
บ่ผิด ฮะ
หกหมื่นเจ็ด
หกสิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้แม่บักใหญ่แม่ท้องแล้วหกสิบเจ็ด ทบทวนตัวนี้ยี่สิบแปดเนาะ
ครับ
โอเคเอาขออนุญาตเบอร์โทรหนะครับ
ครับศูนย์ แปดหนึ่ง
ศูนย์แปดหนึ่ง
ศูนย์หกหก
ศูนย์หกหก
สองสองสองศูนย์
สองสองสองศูนย์เพิ่นมา
มีพอใต้ครับ
พ่อใจเมืองพลพี่น้องเพิ่นได้มาสองตัวแม่สาวหน่อยยี่สิบแปดแม่บักใหญ่หกสิบเจ็ดพี่น้องใหญ่อีหลีได้แม่นั่นพี่น้องท้องแล้วได้พี่น้อง งามของเพิ่นพี่ดีดีตัวนี้ก็งามพี่น้องถ่ายงามราคาพอเอาไปเลี้ยงพี่น้องตัวนี้ ต้นโตดี
ครับต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ทุกตัว
ภาคอีสาน
ทั่วภาคอีสานส่งอู้
ตรงฟรีครับ
ส่งฟรีทั่วภาคอีสานเพิ่นว่า เพิ่นมาจากเมืองพลขอนแก่นเอาขอบคุณหลายๆหมานฝากบ้านสมหวังชาแนลนำเด้อครับผมั
ครับ คร บ
งามของเพิ่นดีๆพี่น้องควายงามเพิ่นพี่น้อง อ่ะอย่างต่อทางนี้ควายงามหลายพี่น้องควายงามหลายหลายพี่น้อง ขออนุญาตครับผม
ครับผม
อัน
แม่ลูกครับ
โอ้ยแม่ลูกนี่ลูกเพิ่น
ครับผม
อุ้ย เบิ่งคักๆกันนะลูกสาวหรือลูกชายลูก
สาวครับ
ลูกสาวดิพี่น้องอุ้ยสีสันสีดอกเหล้าดิพี่น้องควายสีดอกเหล้าแนวนี้พี่น้องงามดีหน้าตาหน้าหมอท้องตาแต้มแจ่มจำอันตรายควายไทยได้ขาดีเนาะแข้งขาดีเบิดพี่น้องแม่นี่ แม่สาวหน่อยนี่แม่เพิ่น สวยคือแม่เนาะสวยคือแม่แม่เพิ่นสวยเด้อพี่น้องเบิ่งนี่ควายสวยเขางามต้นโตดีสูงร้อยสามสิบห้าบวกเนาะแม่เพิ่นเนาะ
ครับผม
อ่องข้อชัดเจนเลยพี่น้องแข้งขาดีพี่น้อง เปิดเท่าไหร่โคมนี่บาดนี้
เปิดห้าหมื่นหกครับ
ห้าสิบหกเพิ่นเปิดไว้โคมนี่เด้อพี่น้องแม่เพิ่นบ่ทันท้องตัว
ยังครับ
ยังอยู่เนาะแต่ว่าลูกใหญ่นี่พร้อมแล้วพี่น้องพร้อมแล้วเนาะ
ครับ
ลูกสาวงามแม่สวยพี่น้อง เปิดราคากับเบาๆพี่น้องพ่อต่อรองห้าสิบ
ห้าหกครับ
ห้าหกพี่น้องเพิ่นเปิดไว้พี่น้องอุ้ยพี่น้องพ่อต่อรองเพิ่นได้มา เบิ่งใส่ก่อน อมยังก่อนอมเทียนเบิ่งกันนะเบิ่งพี่น้องห้อยถ้ำเพิ่นว่าจังใดก่อน <laughs> มาเบิ่ง
ลูกมันหางอมเทียนครับ
โอ้อมเทียนใส่เบิ่งห้อยถ้ำเพิ่นว่า
ครับพอมันจะเป็นกล้วยดอน
โอ้ พอเป็นควายดอนตะวันงามเนาะ
ครับ
งามดีงามงามงามพี่น้องเพิ่นมานํกันจากห้อยถ้ำเพิ่นบ่เดียวนี้
แม่นครับ
โอ้มาตำห้อยถ้ำอีกตัวนี้เอาเบอร์ห้อยถ้ำก็ได้เนาะกันสันเนาะโอเคเด้อเดี๋ยวสิขออนุญาตเบอร์ห้อยถ้ำ ห้าสิบหกแม่ลูกลูกงามพี่น้องลูกงามอีหลี
นี่
ตัวนี้งามอ้าวมาเบิ่งอีกโคมหนึ่งของเพิ่นบาทนี่ แม่คือกันลูกแม่คือกันพี่น้องลูกงามงามพี่น้องเบิ่งเอาของห้อยถ้ำได้มากมื้อนี้ลูกสาวงามพี่น้อง
เพราะว่าลูกเบิ่ม
เขาว่าเนาะลูกเบิ่มแต่ว่างามแหละพี่น้องเบิ่งต้นโตสีสัน หน้าตาดีได้เลยพี่น้องนะโอ้หน้าเพิ่นได้เลยเนาะ น้อยๆอยู่แต่ว่าหน้างามพี่น้องหน้าสวยหน้า
สาวนี่ครับนี่
ลูกสาวได้นี่หน้าใหญ่เนาะกระบาลดีพี่น้องงาม นี่ควายงามพี่น้องนั่นแม่เพิ่นพี่น้องแม่บ้านๆแต่ว่าได้ให้ลูกดีเนาะเปิดเท่าใดโคมนี่บ้านนี่
พ่อมีเปิดสี่สิบหกครับ
สี่สิบหกเด้อพี่น้องแม่ลูกลูกแม่สี่สิบหกเพิ่นเปิดไว้พี่น้อง
ลูกมันบ่ แม่น
อันนี้ลูกมันลูกงามเบิ่งหน้าเพิ่นเบิ่งหน้าลูกงาม สี่สิบหกเพิ่นเปิดไว้อ้าวสี่สิบหกห้าสิบ
ห้าสิบหก
ห้าสิบเท่าใดตัวนั้น
ห้าสิบห้าสิบหก
ห้าสิบหกคือกันพี่น้องอ้าวขออนุญาตเบอร์โทรห้อยถ้ำ
แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสามสี่สาม
เก้าสาม
สี่สาม
สี่สาม
หนึ่งสองสอง
หนึ่งสองสอง เบิดแล้วป่ะ
เบิดแล้วครับ
โอ้ยถ้ำขออนุญาตไม่เพื่อนน้ำเพิ่นต่ออยู่
ศูนย์ ศูนย์แปดเก้า
ศูนย์แปดเก้า
เก้าสามสี่สาม
เก้าสามสี่สาม
หนึ่งสองสอง
หนึ่งสองสองหอยถ้ำร้อยเอ็ดโอ้ยอ้าวมันมาเด้อหอยถ้ำสี่สิบหกทบทวนให้เพิ่นห้าสิบหก มีแต่ลูกแม่มีแต่ลูกมางามโดยเฉพาะตัวนี้สวยหน้าตาสวยพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหอยถ้ำมันมัน อ่ะอย่างต่อพี่น้องโอ้ยเบิ่งบรรยากาศการซื้อการขายมาเบิ่งควายงามอีกตัวหนึ่งพอพันบักใหญ่พี่น้องมาขออนุญาตเพิ่น สองดีต้นตัวดี ขออนุญาตครับผมเพิ่นกำลังโซกันอัน ลูกสายใดมาโพดแท้ จักว่าสั่นแต่ว่าหน้าตาดีเนาะเบิ่งหน้าเพิ่นพี่น้องอุ้ยหน้าตาตนโตรอคัก เขาวงเขาดีกระบาลเพิ่นพี่น้องเบิ่งงามหน้าหมอท่อง ควายรอเด้พี่น้องบักผู้น้อยรอแข้งขาดีเนาะแข้งขาดีบักพร้าวเพิ่นอ่องข้อเพิ่นชัดเจนเลยตาแต้มแต้มจำอัตลักษณ์ควายไทยได้สูงร้อยสามสิบห้าได้เนาะ ได้บ่วัดเบิ่งแล้วบ่ แต่ว่าได้อยู่ได้ได้อยู่เบิ่งถ่ายเพิ่นพี่น้องต้นโตเพิ่น เพิ่นบ่ฮู้สายเสียดายเพิ่นบ่ฮู้สายแต่ว่าลูกพ่อดังแล้วพี่น้องเพราะว่าต้นโตมันดีหนาดีเปิดเท่าใดบัดนี้
เปิดไว้เศร้าเจ็ดครับ
ไว้พี่น้อง
ว่าแย่นึงเอาว่า
ราคายี่สิบเจ็ดเพิ่นเปิดไว้พี่น้องสองหมื่นเจ็ดพัน
ขอซะ ขอซะ
ลามลึกเด้พี่น้องควายตัวนี้ลามลึกเนาะ หายากได้เบิ่งพี่น้องลามลึกลามลึกอีหลีต้นโตยี่สิบเจ็ดพี่น้องราคาเอาขออนุญาตเบอร์โทรบัดนี้
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์
ศูนย์หกหนึ่ง
ศูนย์หกหนึ่ง
แปดสองเจ็ดหก
แปดสองเจ็ดหกเพิ่นมาจาก
กาฬสินธุ์ครับ
กาฬสินธุ์บุ้ยควายงามกาฬสินธุ์ควายงามล่ำน้ำเปล่าพี่น้องบักผูน้อยแต่ว่างามต้นโตลามลึกดีพี่น้องเอาไปพอคุ้มฝูงได้สบายพี่น้องตัวนี้
เนี่ยข่อยซื้อสอง
อัตลักษณ์เพิ่นลามลึกดี
ข่อยว่าให้เลยว่า
แข้งขาดีพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ขายงากก็เลยถิ่ม
ผม มาขออนุญาตห้อยเอครับ สวัสดีครับยูทูบเบอร์หนุ่มรูปหล่อจากร้อยเอ็ดเฮาพี่น้อง
ว่าท่านได้ทายอยู่มื้อนี้
ห้อยเอบาวสุริยาชาแนลพี่น้องติดตามชมเพิ่นขายแล้วเพิ่นจะสิไปถ่ายทำ <laughs> เพิ่นได้ควายงามมากจึงว่า มารบกวนเพิ่นมื้อนี้
ลูกลูกไส้เก่าเจริญครับตัวนี้
รบกวนห้อยเอ ป้าลูกชายเก่าเจริญสีสันตนโต อัน
อย่าไปอีกลูก
อ่ะ ให้ให้ห้อยเอเป็นผู้โฆษณาเลย
ครับผมเฮ้ยลูกเก่าเจริญสูงร้อยยี่สิบแปดครับ
อ่ะ อ่ะ โอ้สูงร้อยยี่สิบแปดพี่น้องความสูงเพิ่น
ความสูง อายุสิบเดือน
สิบเดือนเท่านั้นเด้พี่น้อง
สิบเดือนครับ
โอ้
เบิ่งโค่นเขาเหรอครับโค่นเขาไงครับดอกเขาไง
เนาะโค่นเขาใหญ่ วงเขากว้างเนาะ
ครับ
โอ้ยพี่น้องดอกเขานี่สุดยอดเลยบักพร้าวกว้างเนาะห้อยเอเนาะแข้งขาดีดีพี่น้องเบิ่งแข้งขา
แม่นครับ แข้งขาดีครับ
ดีเบิดเลยบักพร้าวกว้างดีต้นโตดี สุดยอดสุดยอดของหอยเอมื้อนี้เปิดเท่าใด
เปิดไว้สามหมื่นเก้าครับ
พี่น้องราคาสามสิบเก้าราคาพอพันได้นี่
เอกสารครบแล้วครับ
เอกสารครบ
ครับ
เอาไปเป็นพอพันอย่างเดียวดิพี่น้องโอ้ยพี่น้องต้นโตดีดี
ขวัญกับเขาดีครับขวัญจับดีนี่
เนาะขวัญจับดีเบิดเนาะ
ครับ
ขวัญมงคลพร้อมพี่น้องโอ้ยสุดยอดสุดยอดเบิ่งถ่ายเพิ่นหางเพิ่นเครื่องเพิ่นพี่น้องสุดยอดสุดยอด สามสิบเก้า
สามหมื่นเก้าพันบาท
ราคาพอพันพี่น้อง
ครับต่อรองได้ครับ
ห้อยเอเพิ่นเอามาฝากพี่ตอนน้องต่อรองได้อีกอ้าวขออนุญาตให้โฆษณาช่องกับของนำ
ช่องสุริยะชาแนลนะครับ
อ่า
ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ผมนะครับ
โอเคครับผมอ่ะสามสิบเก้าต่อรองได้ขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าเก้าครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์สี่ศูนย์
ศูนย์สี่ศูนย์
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งครับ
หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งพี่น้อง บ่าวสุริยาชาแนลถ่ายทำโดยหอยเอร้อยเอ็ดเท่า
ครับผม
โฆษณาโดยบ้านสมหวังชาแนลโอเคขอบคุณหลายๆมันหวานครับผม
ครับ
ขอบคุณหลายๆมันหวานเด้อ ยังต่อพี่น้อง โอ้ยมาเบิ่งทางพี่ ขออนุญาตครับ มาเบิ่งควายงามเพิ่นพี่น้องปุ้ย สองแม่สาวหน่อยเนาะ แม่นบ่ โอ้ผู้หนึ่งโอ้ยผู้ตัวนี้โตกลางพี่น้องผู้รอๆเดี๋ยวเอาแม่สาวหน่อยก่อน แม่สาวหน่อยสีสันตนโตหน้าตาเพิ่นพี่น้องอัตลักษณ์ควายไทยได้อ่องข้อสายสังวานสามเส้นพี่น้องอุ้ยสุดยอดสุดยอดเบิ่งแข้งขาตนโตเพิ่น แข้งขาดีพี่น้องหน้าตาดีสูงร้อยสามสิบเท่าใด ถึงบ่ ยี่สิบแปดสูงร้อยยี่สิบแปดยาวเด้พี่น้องตนโตยาว ตนโตยาวดีพี่น้องหางเพิ่นเครื่องเพิ่น แข้งขาร้อยยี่สิบแปดแต่ว่าอัตลักษณ์เพิ่นคือยาวพี่น้องควายตัวนี้ยาวแม่สาวหน่อยยาวๆพี่น้อง หน้าตาดี หน้าหมอท่องชัดเจนเลยขวัญมงคลมีพร้อมพี่น้อง เปิดไว้ สามสิบห้าดิพี่น้องแม่สาวหน่อยตัวนี้สามสิบห้าดิพี่น้องราคานี่ต่อรองได้ดิพี่น้องต่อรองได้เนาะมาเบิ่งผูหน่อยสีดอกเหล้าพี่น้องบ้านนี้ ผูหน่อยสีดอกเหล้า ขวัญดีพี่น้องขวัญดีขวัญมงคลหน้าตาตนโตเปิดเท่าไหร่ สองหมื่นสองหมื่นซื่อๆในราคารอๆดิพี่น้องหน้าตาดีดีหน้าหมอท่องชัดเจนรอๆขวัญดี แข้งขาดีตนโตดีแต่ว่าหน่อยๆอยู่พี่น้อง เจ็ดเดือนเพิ่นว่าอุ้ยลูกพ่อใดฮึ ลูกภูเขาไฟพี่น้องลูกมีเรามีก่อ โอ้พี่น้องงามดี เดี๋ยวจะไปเบิ่งทั้งหน้ามาเบิ่งต่อสองหมื่นนั่นนี่เนาะสองหมื่นมาเบิ่งต่อบาดนี้ แม่สาว สวยสีดอกเหล้าต้นโตดีพี่น้องหน้าตาหน้าหมอท่องตาแต้มแจ่มจำอัตลักษณ์ควายไทยได้เลยพี่น้องอ่องข้อชัดเจนสูง ร้อยยี่สิบเก้าพี่น้องแม่นี่ร้อยยี่สิบเก้าเด้พี่น้องเบิ่งแข้งขาหางเพิ่นพี่น้องเครื่องเพิ่น ยี่สิบเก้าเพิ่นเปิดไว้ อ๋อสูอ่าเปิดไว้เท่าไหร่ก็ลืม สามสิบเก้าเพิ่นเปิดไว้แม่นั่นพี่น้องแม่สาวนั่นสามสิบเก้าได้เพิ่นเปิดไว้สวยดีพี่น้องหน้าตาดี รอดียี่สิบสองหมื่น ตัวนี้สวยดี เปิดไว้สามสิบห้าเนาะสามสิบห้าสามโตสองแม่สาวผู้หนึ่งขออนุญาตเบอร์โทรครับ ศูนย์เก้าสาม ศูนย์หกเก้า สี่ศูนย์หนึ่งเจ็ดเพิ่นมาจากเชียงขวัญบ่เชียงขวัญร้อยเอ็ดพี่น้องสามโตชุดนี้ถ้าต่อรองแห้งถือกหลายเนาะส่งฟรีถ้าต่อได้ถึงสามโตเพิ่นว่าโอเคเลยขอบคุณหลายๆหมานครับผมฝากบ้านสมหวังชาแนลนำเด้อ ครับผมอุ้ยมาเบิ่งควายงามเพิ่นอีกตัวหนึ่งพี่น้องอุ้ยสีดอกเหล้า งามงามพี่น้องมาขออนุญาตเพิ่น เพิ่นกำลังโทรกันอ่ะขออนุญาตนะครับผม
ครับผม
ผูได้เนาะ
ปูครับ
พอพันพี่น้องสาย สายใดฮือ
ผู้ก่อเจริญครับ
สายเก่าเจริญเบิ่งหน้าเพิ่นก่อนพี่น้องหน้ารอหน้างาม ต้นโตดี แข้งขาดีพี่น้องสายเก่าเจริญสูง ถึงบ่ร้อยสามสิบ
ร้อยสามสิบครับ
ร้อยสามสิบได้พี่น้อง ความสูงเพิ่นร้อยสามสิบเบิ่งท้องอ่างพี่น้อง ต้นโตดีเอาไปเป็นพอขอกพอขายพอพันอย่างเดียวได้พี่น้องควายตัวนี้รอ งามสีสันดีพี่น้องต้นโตดี อ่ะเบิ่งเอาพี่น้องมาฟังราคานำเพิ่นบาดนี้ เพิ่นเปิดเท่าไหร่
สามหมื่นห้าครับ
สามสิบห้าได้เพิ่นเปิดไว้ในราคาพอพันเด้พี่น้องเอาไปเป็นพอคอกพอขายพอพันอย่างเดียวพี่น้องตัวนี้เบิ่งแข้งขาแข้งดีเนาะขาดีเนาะขาดีขาใหญ่ดีพี่น้องหน้าตาดีสามสิบห้าเพิ่นเปิดไว้เอาขออนุญาตเบอร์โทรครับ
ศูนย์หกสี่
ศูนย์หกสี่
หนึ่งเก้าศูนย์
เท่าไหร่ก่อน
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
ห้าแปดสองสองครับ
ห้าแปดสองสองห้อย
ดอนจันทร์กาฬสินธุ์ครับ
ฮะ
หอยเมาดอนจันทร์ครับ
ดอนจานกาฬสินธุ์
ครับผม
โอเคพี่น้องเพิ่นได้มาบักผู้น้อยงามงามพี่น้อง เพิ่นเปิดราคาไว้พ่อต่อรองผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้เอาไปเป็นพอขอกพอขายพอคุ้มฝูงได้สบายพี่น้องเอาขอบคุณหลายๆหมานครับผม
ครับผม
ครับผม ขออนุญาตครับผม
ผู้เจ้าเพิ่นบ่อยู่ครับบ่มีบ่บ่มีบ่มีข้อมูล
โอ้บ่ โอ้ โอ้ครับผมครับบ่เป็นหยังครับมาเบิ่งหอยบอนจากคลองน้ำคุณ หอยบอนเพิ่นได้มา ขออนุญาตห้อยบอล มาเบิ่งแม่พันธุ์บักใหญ่ของห้อยบอลพี่น้องใหญ่อีหลีเด้พี่น้องต้นโต
ท้องครับ
สีสันทองพร้อม
ครับสี่เดือน
สี่เดือนแล้วพี่น้องเบิ่งหางเพิ่นพี่น้องแข้งขาเพิ่นหางเพิ่นสูงร้อย
สี่สิบห้าครับ
สี่สิบห้าด้วยความสูงเพิ่นพี่น้องเบิ่งวงเขาเพิ่นเปิดวงเขาเพิ่น เบิ่งคักๆพี่น้องวงเขาแม่พันธุ์ ใหญ่ยาวงามวงเขาเพิ่นพี่น้องเบิ่งอ่องข้อแข้งขาต้นโตท้องแล้วใส่ก็พอได้ไว้บัดนี้
พอบ้านเท่านี้แหละครับ
โอ้พอบ้านๆพ่อคุ้มฝูงแต่ว่าพอดังนะพี่น้องพอใหญ่ของเพิ่นเปิดไว้
ตัวละเก้าหมื่นครับ
เก้าหมื่นเปิดเก้าหมื่นในแม่พันธุ์นี่พี่น้องบอนแพ้บอนแน่หน่อยแม่ใหญ่เด้พี่น้องเก้าหมื่นเพิ่นเปิดไว้เบิ่งพี่น้องเบิ่งเอาเบิ่งรายละเอียดเอาห้อยบอลจากร่องน้ำคุณเพิ่นได้มาฝากพี่ตอนน้องโดยเฉพาะวงเขาเพิ่นพี่น้องงามเก้าหมื่นราคาทองราคาประกันทองพร้อมเนาะ
ครับ
โอเคเลยเอาขออนุญาตเบอร์โทรห้อยบอล
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
หนึ่งเก้าศูนย์
เท่าไหร่ก่อน
หนึ่งเก้าศูนย์
หนึ่งเก้าศูนย์
ศูนย์สามหนึ่งสาม
ศูนย์สามหนึ่งสามห้อยบอลร่องน้ำคุณตะการพืชผลใดแม่พันธุ์บักใหญ่มาฝากพี่ตอนน้องผู้ใดสนใจก็โทรมาต่อรองกับเพิ่นได้พี่น้อง อ้าวขอบคุณหลายๆหมานครับผม มื้อนี้ควายหลายพี่น้องบรรยากาศการซื้อการขาย เบิ่งพี่น้อง อ่ะ โอ้ยเห็นสายเผือก สิขออนุญาตเพิ่นเข้ามา ขออนุญาตลูก แม่ลูกกันบ่นี่
ครับแม่ลูกครับ
ป้าดมาเบิ่งแม่ลูกลูกงามพี่น้องลูกงามงามลูกแม่เด้เนาะ ลูกแม่งามพี่น้องสีสันตนโตลูกสาวเพิ่นงามงามพี่น้องนี่ลูกสาวเพิ่นเบิ่งแข้งขาตนโตหน้าตาสีสันได้เลยพี่น้องสูงร้อยยี่สิบได้เบิ่งแข้งขาเพิ่นงามงามลูกสาวเพิ่นพี่น้องกระบาลงามพี่น้องหน้าดีหน้าสวยมาเบิ่งแม่เพิ่นบาดนี้อุ้ยเบิ่งบักพร้าวเพิ่นพี่น้องบักพร้าวกว้าง หน้าวงเขาพี่น้อง อ่ะมาเบิ่งสูงเท่าไหร่ฮึ ร้อยสี่สิบบวกบุ้ยเบิ่งขาเพิ่น ขานี่ใหญ่ได้แม่ตัวนี่ขาใหญ่เนาะแม่เพิ่นขาใหญ่คักพี่น้องต้นโตดีดีแม่เพิ่นทันท้องหรือบ่
แต่ว่าเก่าคนละสองสองเดือนครับ
อ๋อเพิ่นว่าใส่ไว้แล้วสองเดือนแต่ว่าบ่ทันประกันเนาะแต่ว่าสูงนี่พี่น้องแม่นี่สูงใหญ่งามลูกสาวงามนั่นลูกสาวเพิ่นพี่น้องให้เบิ่งลูกสาวอีกลูกสาวสวยอีหลีเพิ่นอ่ะวงเขาแม่เพิ่นก็งามโคมนี่เปิดไว้เท่าใดลูก
แสนหมื่นหนึ่งครับ
หนึ่งแสนกับหนึ่งหมื่นเด้พี่น้องหนึ่งแสนกับหนึ่งหมื่นเพิ่นเปิดไว้ในราคาแม่ลูกลูกแม่ลูกงามแล้วก็แม่ใส่ไว้แล้วสองเดือนแต่ว่าบ่ทันประกันแต่ว่า แม่พันธุ์ใหญ่พี่น้องหนึ่งแสนกับหนึ่งหมื่นเพิ่นมาจากไสลูก
จากอุบลครับ
ร่องน้ำคุณคือกันนั่นบ่โอ้จากร่องน้ำคุณตะการพืชผลอุบลราชธานีคือกันพี่น้อง มาน้ำหอยแหกพุ่นล่ะอ้าวขออนุญาตเบอร์โทร
ศูนย์เก้าสี่ครับ
ศูนย์เก้าสี่
สามห้าเก้าครับ
สามห้าเก้า
หกสามหกศูนย์ครับ
หกสามหกศูนย์ หนึ่งแสนกับหนึ่งหมื่นเพิ่นได้มาจากบ้านร่องน้ำคุณ บ้านในหอยรอ <laughs> พูดหอยแหกยิ้มอยู่ <laughs> ในหอยรอ ใช่ก่อน โอ้ โอเคขอบคุณหลายๆมันหมาหน่อยแฮกมันหมาเด้อห้อยบอลไปใส่ละมีแต่ผู้หล่อๆเด้ในห้อยบันรองนำคุณอ่าในห้อย ผู้ใดอยากไปเล่นร่องนำคุณให้เป็นในห้อยผู้ยิ่งได้เพิ่นว่า <laughs> โอเคเอามันหมาน อ่ะ ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลพี่น้อง มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งควายงามที่ตลาดนัดโคกระบือบ้านน้องแจก็ได้ประมาณนี้เนาะพี่น้องบ่ได้ครบทุกตัวแต่ว่าก็ได้หลายพอสมควรค่อยพ่อแม่พี่น้องได้รับ ชมเนาะพี่น้องเนาะได้อัปเดตราคางัวราคาควายกับของอยู่ของอยู่ฟาร์มก็ฝากพี่ฝากน้องอีกครั้งนึงซอยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามนำพี่น้องสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ่อกับพ่อแม่พี่น้องเพียงแค่นี้พี่น้องขอให้พ่อแม่พี่น้องเกษตรกรผู้เลี้ยงวัวเลี้ยงควายแฟนคลับแฟนเพจบ้านสมหวังชาแนลจงมีแต่ความสุขความเจริญห่างไกลจากโรคภัยไข้เจ็บต่างๆพี่น้องร่ำรวยด้วยเบิดหนี้เบิดสินนำกันสำหรับมื้อนี้คลิปนี้พบพ้อกันแค่ในก่อนครับสวัสดี